ก็สวัสดีครับ วันนี้ Top Solar Cell นะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับนะครับ แบตเตอรี่นะครับของแบตเตอรี่ตะกั่วนะครับ และก็แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ พอดีมีลูกค้านะครับ ที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ส่วนมากนะครับคนที่เข้าใจแบตเตอรี่ลิเธียม และแบตเตอรี่ตะกั่วกรดเนี่ยครับ หรือแบตเตอรี่ตะกั่วน้ำอะไรพวกนี้ครับ ส่วนมากจะมีคนที่เข้าใจก็จะมีคนที่สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์เพื่อจะไปติดตั้งเองนะครับ แล้วก็ทีมช่างนะครับที่ต้องการนำไปติดให้ลูกค้านะครับ แล้วก็คนสนใจนะครับศึกษาเองนะครับ เพื่อจะไปทดลองเองนะครับ แต่มันมีประเด็นให้ผมมาทำคลิปนี้ก็คือ ส่วนมากลูกค้าที่โทรเข้ามานะครับ สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับ พออธิบายถึงเรื่องแบตแบตแบตลิเธียมนะครับ รุ่นใหม่ ลูกค้าก็จะไม่เข้าใจเลย มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ ต้องได้อธิบายให้เกือบทุกคนเลยนะครับนะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือมีนักศึกษานะครับนะฮะก็เรียนรู้เรื่องระบบโซลาร์เซลล์นะครับอพอรู้เรื่องระระบบแบตลิเธียมเข้ามาก็อยากจะทดสอบทดลองเองนะครับนะฮะไอเรื่องทดสอบทดลองเองนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเป็นหัวข้อสุดท้ายให้ฟังนะครับนะฮะก่อนอื่นนะครับนะฮะผมก็เลยมานั่ง list รายการนะครับ หัวข้อนะครับนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับนะฮะข้อดีข้อเสียของนะแบตตะกั่วแบตลิเธียมนะครับ ตอนนี้ผม list ได้ สิบสาม หัวข้อนะครับ โดยที่เพิ่งเพิ่งนอนตื่นบ่ายโมงมาเมื่อกี้ก็เลยนั่งนั่งคิดได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากนะครับพี่ๆท่านใดที่เป็นทีมช่างหรือใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับคิดออกมากมากข้อดีมากข้อดีข้อเสียคิดออกมากกว่านี้นะครับ ก็ให้นะครับคอมเมนต์มาใต้ข้อความคลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับ ช่วยๆกันเพราะว่าจะจะได้มีความรู้ให้กับทางนักศึกษานะครับ มีความรู้ให้กับทางลูกค้าหลายๆคนที่สนใจนะครับเขาจะได้มาดูว่าเออมันมีความแตกต่างที่มองเห็นเลยเป็นยังไงบ้างนะครับนะฮะในส่วนใหญ่ผมก็เห็นนะครับมีพี่ๆทีมช่างหรือพี่ๆที่งาน ดี ไอ วาย เขาก็ดีเขาก็นะครับมามารีวิวแล้วก็รีวิวการประกอบเลยการใช้งานเลยนะครับ แต่ไม่รีวิว อ่า ข้อข้อข้อดีข้อเสียของสองสองของสองรุ่นนี้ครับ อ่ามีแต่รีวิวว่าอ่า ดึงโหลด ดีดึงโหลดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมก็ list รายการนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าข้อดีข้อเสียของแบตสองอย่างเนี้ย นะครับ มันต่างกันยังไง มีหัวข้ออะไรที่แตกต่างกันบ้างอันตรายขนาดไหนบ้างนะครับ นะฮะ อ่ะมาเริ่มจากข้อหนึ่งเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับขนาดนะครับ ขนาดตอนนี้นะครับผมให้ ฝั่งที่เป็นเลขศูนย์นี่ก็คือแย่นะครับ ข้อเสียนะครับแย่นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมให้เป็นหนึ่งนะครับ เป็นยังไงครับ อันนี้เป็นแบตลิเธียม เอ็ม ซี นะครับมือหนึ่งสามลูกนี้ขนานกันเป็นสิบสองโวลต์นะครับ ต่างจากกับแบตเตอรี่ สิบสองโวลต์แบตน้ำนะครับ โวลต้าตัวเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับเนี่ยต่างกันมาก นะครับ อันนี้ความต่างแล้วนะครับ มาดูหัวข้อที่สองนะครับหัวข้อที่สองความจุนะครับ ความจุแบตเตอรี่หนึ่งร้อยแอมป์ ของน้ำนะครับ ชาร์จเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยใช้ได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียม เอ็ม ซี นะครับ ชาร์จหนึ่งร้อย อ่าผมตีให้ต่ำๆหน่อย ชาร์จหนึ่งร้อยใช้ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็ต่างกันแล้วนะครับ ความจุผมก็ให้เป็น หนึ่งนะครับของแบตเตอรี่ลิเธียมอันนี้แบตเตอรี่ตะกั่วนะครับ มาข้อสามเลยนะครับการดูแล เติมน้ำกลั่นนะครับ การดูแลเติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่ของ อ่าลิเธียมเนี่ยไม่ต้องดูแลเติมน้ำกลั่นเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลยนะครับ ดูแลก็คือถ้าหากทำเกี่ยวกับ power box เก็บไว้ก็ปิดให้มืดสนิทมืดสนิทไปเลยครับ นะฮะส่วนแบตเตอรี่ ตะกั่วเนี่ย ถ้าเป็นแบบน้ำนะครับ ก็ต้อง ดูแลประมาณสองเดือนนะครับก็ต้องดูแลว่าน้ำกลั่น เลยแผ่นธาตุลงไปหรือเปล่าเลยแผ่นธาตุลงไปหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูแลการเติมน้ำกลั่นของเขาไปด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อที่สี่นะครับการต่อการต่อขนานกันนะครับ การต่อขนานกันข้อนี้ในหัวข้อที่สี่นะครับผมให้ แบตตะกั่วได้ ได้หนึ่งนะครับแบตเตอรี่ได้สองเอ่อได้ศูนย์นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าแบตตัวนี้จะไม่ได้ต่อขนานนะครับ คือเขาจะต่อขนาน ต่อเมื่อใช้ระบบยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปดนะครับ ขึ้นไปจากนั้นนะครับ แต่เขาจะเริ่มขนานกันอยู่ที่ระบบ ตั้งแต่สิบ สิบ สิบสี่ สิบห้าโวลต์ขึ้นไปครับ เขาถึงจะเริ่มต่อขนานตัวนี้นะครับเพราะเขาสตาร์ทมาที่สิบสองโวลต์นะครับในระบบสิบสองโวลต์อันนี้พูดถึงเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับ เสร็จแล้วแบตเตอรี่นะครับของแบตเตอรี่ ลิเธียมนะครับเขาจะเริ่มต่อ ตั้งแต่นะครับ ถ้าหากเป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตเขาจะใช้สี่ลูกนะครับ แต่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี เขาใช้ที่สามลูกอ่า หนึ่ง หนึ่งเซลล์เขาอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ รวมกัน อ่า สามเซลล์เขาก็ได้โดยประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ เสร็จแล้วครับเขาต้องต่อขนาดตั้งแต่หนึ่งเซลล์สองเซลล์สามเซลล์ถึงจะเป็นระบบสิบสอง นะครับ ข้อนี้ก็จะเป็น ข้อด้อยของเขา นะครับ เสร็จแล้วมาถึงข้อข้อหกนะครับ เก็บประจุโดยไม่ต้องใช้งานนะครับ ผมให้ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ อ่าผมให้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ทำไมนะครับถึงให้แบตเตอรี่ลิเธียม แบตเตอรี่ ตะกั่วเนี่ยครับจะเป็นแบบน้ำแบบเจลก็ช่าง ชาร์จไว้นะครับหนึ่ง อาทิตย์ มาวัดดูโวลต์ต่ำแอมป์หายนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียม นะครับชาร์จหนึ่งอาทิตย์ มาเช็คดูโวลต์ drop ไปนิดหน่อยนะครับ แอมป์ drop แอมป์ drop ไปนิดหน่อยแต่ใช้งาน แทบจะไม่หายเลยนะครับแทบจะไม่หายเลย นะครับ มาดูหัวข้อที่เจ็ดนะครับการชาร์จเร็วนะครับการชาร์จเร็วผมให้ แบตลิเธียมนะครับตัวนี้เป็นอ่าศูนย์เป็นแบตตะกั่วนะครับ การชาร์จเร็วนะครับ แบตเตอรี่ อ่า แบตเตอรี่กรดตะกั่วอ่ากรดตะกั่วเนี่ยครับ ก็คือการชาร์จเร็วเขาชาร์จได้โดยประมาณสิบ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองครับของของตัวแบตใน แบตร้อยแอมป์นะครับสองร้อยแอมป์ก็ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรอกครับนะครับเขาจะดันแรงมากหนักมากไม่ได้นะครับเขาจะทำให้ตัวแบตเตอรี่บวมแผ่นธาตุเสื่อม อรอบ cycle การใช้งานก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับถ้าเราดันหนักๆนะครับ ต่างกันกับแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับสามารถดันหนักๆได้เลยนะครับชาร์จ ชาร์จเป็น สี่สิบห้าสิบแอมป์ร้อยแอมป์ได้เลยนะครับเนี่ย นะครับผมก็เลยให้ แบตลิเธียมนะครับ ในหัวข้อที่เจ็ดการชาร์จเร็วนะครับได้ที่หนึ่งนะครับ นะฮะแล้วมาดู การใช้โหลดเร็วๆนะครับการใช้โหลดหนักๆนะครับอย่างเช่นนะครับ แบตเตอรี่ตะกั่วเนี่ย เขาชาร์จเข้าไป สมมติแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์ยี่สิบแอมป์นะครับอย่างสมมติเราจะใช้โหลดครั้งเดียวออกมาเป็นที่ สามสิบแอมป์นะครับ ไม่ได้ครับแบตเตอรี่ไม่ได้ครับ นะฮะ เราต้องเพิ่มให้เป็นขนาดใหญ่ขึ้นมา ยี่สิบแอมป์อย่างเงี้ยครับถึงจะคายประจุได้ สมมติสามสิบแอมป์นะครับใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะได้โดยประมาณ ตีได้ประมาณ สามสิบแอมป์ก็ได้ประมาณชั่วโมงชั่วโมงนี่แหละครับ นะฮะ เสร็จแล้วแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ สมมุติร้อยแอมป์อ่าสมมติยี่สิบแอมป์นะครับ สมมติยี่สิบแอมป์สิบสองโวลต์นะครับ อ่าดึงประจุที่สามสิบแอมป์นะครับ เขาดึงออกได้เลยครับ แต่ชั่วโมงการการดึงออกเขาจะ อ่าได้น้อยชั่วโมงลงไป หรืออาจจะไม่ถึงยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยครับ แต่เขาคายประจุได้ นะครับ อ่าแล้วก็ นะครับ การชาร์จการใช้เนี่ยจะไม่มีความร้อนนะครับ แต่ตัวนี้มีความร้อนนะครับคายสารเคมีด้วยนะครับ แต่ในหัวข้อนี้ผมไม่ได้ลงคายสารเคมีนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายการไอสารเคมีเลยนะครับ แบตเตอรี่ตะกั่วนะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่บ้านนะครับ อยู่ใกล้คนนะครับ ตอนเขาชาร์จนะครับเขาระเหยกดตะกั่วออกมาตลอดเวลา จะเป็นแบตเตอรี่ดิเจลจะเป็นแบตเตอรี่อะไรเขาก็จะคายประจุออกมานะครับ คายสารเคมีมาโดยที่เราไม่รู้นะครับ แต่แบตเตอรี่ลิเธียมไม่มีครับ เพราะแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยเขาไปใช้ในรถยนต์นะครับ เอาไปใช้ในรถยนต์อยู่ในรถยนต์นะครับ ไม่มีใครไม่มีการคายสารเคมีออกมาครับ มากันถึงหัวข้อที่เก้านะครับ ถึงหัวข้อที่เก้าราคานะครับ ราคาก็ให้แบตเตอรี่ตะกั่วถูกแบตเตอรี่ลิเธียมแพงนะครับณตอนนี้ในประเทศไทยนะครับ แบตเตอรี่ลิอ่าแบตเตอรี่ตัวเนี้ย ราคาจะถูกกว่าแบตเตอรี่ ตัว ลิเธียมนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ แบตเตอรี่ตะกั่วเนี่ย เขาโดน ประกอบเซลล์มาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วเขาก็ขายอย่างนี้เลยนะครับ เขาขายอย่างนี้เลย เขาก็จะแพงขึ้นตามยี่ห้อ แพงตามยี่ห้อนะครับ แพงตามรูปแบบรูปร่าง แพงแพงตามอ่า อ่าเขาเรียก อ่าตะกั่วอยู่ข้างในครับ เป็นแผ่นหนาแผ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ยี่ห้อยี่รุ่นเขา เสร็จแล้วตัวเนี้ย อ๋อเขาก็จะ ราคาผมให้ตีให้ราคาถูกถึงปานกลางนะครับ แต่แบตเตอรี่ลิเธียมอะครับ เขาซื้อมาเป็นเซลล์ก็อยู่ในราคาสูงแล้วนะครับ เขาต้องมาต่อเขาต้องเราอ่าช่างต้องมา ต่อ บี เอ็ม เอส Active Balance ให้อีกนะครับ อุปกรณ์เสริมก็จะมีราคาสูงขึ้นไปอีก ตัวต่ออ่าเขาเรียกเซลล์ขนานนะครับ นะครับ ก็จะมีราคาสูงขึ้นไปอีก นะครับ ก็ตอนนี้ก็เลยมีราคาสูงกว่าแบตเตอรี่น้ำ นะครับ เสร็จแล้วหาซื้อง่ายนะครับ ผมก็ให้แบตเตอรี่ตะกั่วนะครับหาแบตเตอรี่ตะกั่วก็คืออยู่ในประเทศไทยก็หาซื้อ อยู่ นะฮะ หาซื้อง่ายนะครับในประเทศไทย ตามท้องถนนทั่วไปมีนะครับ แต่แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ก็จะมี เป็นบางเป็นบาง บางบริษัทบางที่ ขายเฉพาะหน้าขายขายเฉพาะคนอะไรเงี้ยครับ ในวงการของโซลาร์เซลล์ถึงจะมีถึงจะรู้ถึงจะเห็นอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็หาซื้อยากหน่อยนะตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วอายุการใช้งานสิ่งสำคัญเลยเนี่ยคืออายุการใช้งานนะครับ เพื่อจะตอบโจทย์ การใช้ การซื้อระบบโซลาร์เซลล์นะครับ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ตะกั่วนะครับ ถ้าเป็นระบบโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ตะกั่วเนี่ยจะอยู่ได้โดยประมาณ ผมตีให้สี่ปีลงนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะต่อทำได้ไม่นานนะครับ แต่ ต้องเป็นช่างที่ คำนวณระบบเก่งๆนะครับ ใช้ ดี โอ ดี สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ อยู่ในค่าแบตเตอรี่ อยู่ในค่าการชาร์จ อยู่ในค่าการใช้นะครับ เขาก็จะอยู่ได้โดยประมาณสี่ ห้าถึงหกปีนะครับ แต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าถ้าจะอยู่ได้ขนาดนั้น การคำนวณขนาดนั้นนะครับ มันก็ต้องหนึ่ง แบตเตอรี่ต้องเยอะ สอง แผงต้องเยอะนะครับ การใช้โหลดก็จะ ในบ้านก็จะใช้ มันก็กลับกลายเป็นการลงทุนที่ใช้อุปกรณ์เข้ามาเยอะมาก นะครับ อายุการใช้งานเขาก็ผมก็ตีให้โดยประมาณสี่ถึงสี่ปีนะครับ ตีให้สี่ปี นะครับ ในระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เสร็จแล้วแบตเตอรี่ลิเธียมมี มีอ่าตอนนี้มีฟอสเฟตอยู่ได้โดยประมาณ แปดถึงสิบ ปี แต่ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ทางใบ cer ที่ ผมได้ราคาตัวนี้มาครับ เขาก็จะมี อ่าเขาเรียกเป็นใบ ใบอ่า ข้อมูลของเขาอะครับ ว่า ทำงานอะไรได้บ้าง ชาร์จได้กี่ซี อ่าขนาดโวลต์ ต่อเซลล์เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เขาก็จะบอกค่ากันมา แต่ สิ่งที่สำคัญในอายุการใช้งานเขามีรอบ cycle การใช้งาน ส่งมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน รอบ นะครับ ผมตีแค่ ห้าพัน รอบ ก็ประมาณผมตีให้ สิบห้า ปีเลยนะครับ แบตเตอรี่ ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้มือหนึ่งยังไม่ได้ประกอบ เสร็จแล้วมาพื้นที่การจัดเก็บนะครับ พื้นที่การจัดเก็บนะครับ อ่ะ ผมก็ให้แบตเตอรี่ลิเธียม เป็นได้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 อ่าคะแนนหนึ่งคะแนนนะครับ กดตะกั่วให้ศูนย์ไปนะครับ พื้นที่การจัดเก็บนะครับอ่ะผมมีตัวอย่าง อันนี้เป็น แบตเตอรี่ นะครับ เอ็น เอ็ม ซี ที่ ผมศึกษามันอยู่ นะครับ อันนี้เป็นขนาด สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ผมก็ศึกษามันอยู่ ก็ต่อใช้พื้นที่ให้ดูพื้นที่นะ ก็โดยประมาณความยาวโดยประมาณหนึ่งเมตรนะครับ หน้ากว้างออกมาจากผนังก็โดยประมาณ ยี่สิบเซนนะครับเนี่ยเขาใช้พื้นที่เท่านี้นะครับ มาดูความต่างของเขา เนี่ยเทียบเท่ากับแบตเตอรี่เนี่ย เทียบเท่ากับแบตเตอรี่ทั้งแปดลูกเนี่ย นะครับ อันนี้คือตัวอย่างในการจัดเก็บนะครับ อ่ามา ข้อที่สิบสามนะครับ เป็นเป็นปัจจัยที่ทำให้ผมทำคลิปวันนี้นะครับ อันตรายนะครับข้อที่สิบสามอันตรายนะครับ ผมให้แบตเตอรี่ ตะกั่วนะครับ ได้ได้คะแนนที่หนึ่งนะครับได้คะแนนที่หนึ่งนี่คือไม่ใช่ไม่อันตรายนะครับ แบตเตอรี่ตะกั่วเนี่ย มีความอันตรายของเขาอยู่แต่เขาอันตรายน้อยนะครับในการที่จะเอาไป ติดตั้งใช้งานเองนะครับโดยคนไทยครับ รู้เรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่ กรดตะกั่วอยู่แล้วนะครับว่าไปใช้งานยังไงแบตเตอรี่หมดยังไง อะไรประมาณนี้ครับ ถามถามว่าต่อกันห้าหกลูกขนานกันมา อ่าพอแตะสตาร์ท แบตเตอรี่ อ่ากรดตะกั่ว มันก็สามารถที่จะ ระเบิดได้เหมือนกันนะครับ อ่าแต่ถามว่าอันตรายมันก็ไม่อันตรายเท่ากับแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ นี่แหละคือปัจจัยที่ผมมาบอกว่า มามาลงคลิปวันนี้ มีน้องนักศึกษาโทรมา พี่ครับผม เห็นแบตเตอรี่ลิเธียมผมอยากลองผมจะซื้อมาลองผมจะซื้อมา ทำเองอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็ต่อขนานกันสี่ลูกแล้วผมก็ดึงไปใช้งานแล้วก็ดึงจ่ายโหลดเลยนะครับ ผมได้บอก น้องเล่นโซลาร์เซลล์มานานหรือยังเขาบอกว่าเพิ่งเล่นมาครับตอนนี้ใช้แบตเตอรี่ อ่า ยี่สิบแอมป์เล่นระบบเล็กๆอยู่ครับ นะครับ ผมก็อธิบายไปเลยครับแบตเตอรี่ลิเธียม เอ็ม เอ็ม ซี นะครับถ้าไม่เข้าใจนะครับ ถ้าไม่มีความรู้นะครับ ถ้าไม่ชำนาญนะครับไม่รู้ว่าระบบต้องต่ออะไรบ้างนะครับ อย่าทำ นะครับผมบอกไว้เลยอย่าทำนะครับ ไปศึกษาดูก่อนนะครับว่าอันตรายขนาดไหนนะครับ ลูกขนาดนี้ครับ เวลา เกิด ชาร์จเกินนะครับ ใช้เกินไม่เท่าไหร่นะครับชาร์จเกินนะครับ ตรง อ่าเขาเรียกซินอยู่ข้างบนตรงกลางของแต่ละเซลล์นะครับ อันนี้เป็นระบบ safety เขานะครับ เพื่อจะไม่ให้แบตเตอรี่ระเบิด ระเบิดออกให้มันแตกเป็นไฟครับเขาจะให้คายไฟออกขึ้นข้างบน นะครับ ถ้า ไม่เข้าใจหรือใช้งานไม่เป็นนะครับหรือประกอบไม่เป็นไม่มีความรู้ครับ มันสามารถไหม้บ้านได้หลังหนึ่งได้เลย อันนี้คือข้ออันตรายของมันนะครับ นะฮะผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อไม่อยากให้นะครับ เกิด เป็นประเด็นว่ามีโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟไหม้ โดยที่โซลาร์เซลล์ไม่ได้ไหม้แต่เป็นการ ทดลองที่ผิดประเภทโดยไม่มีความรู้และทำให้วงการโซลาร์เซลล์เสียนะครับตอนนี้วงการโซลาร์เซลล์กำลังจะมาดีนะครับไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ฝากถึงน้องๆนักศึกษาคนที่ไม่เข้าใจ คนที่ไม่ศึกษาแล้วมาเล่นระบบแบตลิเธียมนะครับระบบเล็กขนาดลูกแค่นี้นะครับลูกเท่านิ้วชี้ผมเนี่ยนะครับ อันนี้ถ้าได้ระเบิดแล้วก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ชาร์จเกินระเบิดไม่ใช่เล่นๆนะครับ แบตลิเธียมก็มีอยู่ที่มือถือโทรศัพท์ใช่ไหมครับ เคยเห็นข่าวที่เป็น โทรศัพท์ระเบิดไหมครับขนาดแบบ ลูกเขา เทียบเท่ากับตัว สีก้อนสีเขียวหนึ่งลูกครับ แต่เขาระเบิด ทำความเสียหายให้กับคนหนักมากนะครับ แล้ว คิดไหมว่าลูกร้อยแอมป์จะขนาดไหนนะครับเนี่ยผมให้เลย ข้อสิบสามเนี่ย ผมให้ห้ามทำเองหากไม่มีความรู้นะครับ ทำไมถึงต้องไปเรียนรู้นะครับมา นี่ การติดตั้งโซลาร์เซลล์การติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับไม่ใช่มีแค่จะต่อ ลูกให้ขนานกันต่อเซลล์ให้ขนานกันให้เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์แล้วก็ไปใช้งานนะครับ เขามีนี่ผมต่อไป Active Balance นะครับ นี่ บี เอ็ม เอส นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเขาก็จะจับเซลล์แต่ละเซลล์แล้วก็ดึง Active Balance เข้าแต่ละสายแต่ละหัว นะครับแล้วก็อันนี้ Active Balance นะครับ Active Balance ก็จะเข้าสายแต่ละหัวจะใช้งานยังไงนะครับ เขาก็มีบอกเนี่ยนะครับ มีพารามิเตอร์บอกหมด บ้านเนี่ยของผมของบ้านผมตอนนี้นะครับเนี่ยไม่มีแดดเนี่ยฝนจะตกเนี่ย จะเปิดแอร์ใช้งานอยู่นะครับ แฟนกับลูกนอนอยู่ข้างในนะครับเนี่ยตอนนี้ดึงกระแสออกไปที่สิบแอมป์ นะครับ เนี่ยครับ วันนี้ ก็ อยากจะมารีวิวนี่แหละครับกลัวกลัวเป็น กลัวตัวเองให้ความรู้กับ น้องๆที่เข้ามาปรึกษา ไม่ทันการไงครับก็เลย กลัวเกิดความเสียหายนะครับฝากฝากถึงน้องๆด้วยนะครับ การที่จะต่อการที่จะ ใช้งานนะครับ ศึกษาก่อนนะครับไม่ใช่อยากจะเอาไปต่อขนาดแล้วก็ใช้งานเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วเรื่องจะต่อขนานแล้วไปใช้งานเลย ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ทำได้ครับ แต่ การที่จะทำนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดู เราก็จะต้องมี charger นะครับ charger จะอ่าชาร์จกับแบตลิเธียมนะครับ การตั้งค่าทีนี้อยู่ที่การตั้งค่าเลยนะครับ อยู่ที่การตั้งค่าว่าจะให้ ให้คุม การชาร์จเกิน การ ใช้เกินนะครับ หรือโวลต์สูงตัดโวลต์ต่ำตัดนี่นะครับ ต้องให้ อ่า เอ็ม พี พี ที ที่ชาร์จแบตลิเธียมได้ คุณต้องตั้งค่าให้ ให้เป๊ะ บอกไว้เลยให้เป๊ะ เกินนิดหน่อยแบตเตอรี่บวม พร้อมที่จะระเบิด นะครับ ถ้าไม่มี บี เอ็ม เอส บอกได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระเบิด แต่ถ้าคุณมี บี เอ็ม เอส มี Active Balance นะครับ คุณชาร์จไปปุ๊บ คุณตั้งค่าไม่เป็น คุณชาร์จไปปุ๊บ คุณตั้งค่าผิด บี เอ็ม เอส ตัดไม่ให้ชาร์จ Active Balance คายประจุไม่ทัน Active Balance ตัดไม่ให้ชาร์จ ตัวนี้ขึ้น Error เอ็ม พี พี ที ขึ้น Error แต่ หากคุณตั้งค่า เอ็ม พี พี ที แม่น ชาร์จลงไป นะครับ ชาร์จลงไป ไม่ให้ ไม่ให้ค่าเกิน คุณชาร์จลงไปเลย มันก็อยู่แค่นั้นแหละ ชาร์จประคองไว้ ชาร์จประคองไว้ ไม่ ไม่ล้นสักที ไม่ล้นสักที ชาร์จไป ชาร์จไป พอถึงเวลาใช้ ปึ๊บไป ใช้ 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 ตัวนี้มันสามารถใช้ ใช้ลงไปจนลึกจนจมเลย แล้วค่อย ชาร์จขึ้นมาใหม่ได้ แบตเตอรี่ตัวนี้มันมีข้อดีต่างกันกับแบตเตอรี่กรดอย่างนี้นะครับ เนาะ วันนี้ก็รีวิวมา ยี่สิบสี่ นาทีแล้ว นะครับ เห็นน้องมันปรึก อ่า เห็น ลูกค้าแล้วก็ ทีมนักศึกษาก็โทรมาเนาะ ก็เลย อัดรีวิวก็อัดรีวิวนะครับ ตื่นนอนมาตอนเที่ยงก็ อัดรีวิวเลยให้ความรู้นะครับ ความแตกต่างของแบตเตอรี่ นะครับ ไม่ใช่ความแตกต่าง ข้อดีข้อเสียนะครับ ของ แบตเตอรี่ตะกั่ว กับแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ นี่ที่ผม ยึดรายการได้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากมีพี่ช่างคนไหนนะครับ พี่ ดี ไอ วาย คนไหนมีข้อมูล เพิ่มเติม ข้อดีข้อเสียของแบตเตอรี่ตะกั่วกับแบตเตอรี่ลิเธียม มากกว่านี้นะครับ ผมตื่นนอนขึ้นมาผมเลยคิดได้แค่นี้นะครับ ก็ ข้อความมาใต้วิดีโอนี้แล้วกันนะครับ เพื่อจะนะครับไม่ให้วงการโซลาร์เซลล์ เสียหายนะครับ ผมกลัวอันตรายกับคนที่นำเอาไปใช้นะครับ เนาะ วันนี้ Top Solar Cell นะครับ ก็ขอจบรีวิวนะครับ การให้ความรู้นะครับ ข้อดีข้อเสียของแบตเตอรี่ ตะกั่วกับแบตเตอรี่ลิเธียมเพียงเท่านี้นะครับ มีคลิปการติดตั้งนะครับ ที่จังหวัดไหนนะครับ เดี๋ยวทาง Top Solar Cell จะอัปเดตข้อมูลนะครับ ผ่านทาง YouTube นะฮะให้เป็น แนวทางในการทำไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้ Top Solar Cell ก็ขอสวัสดีครับ